เป็นประเด็นนอกแพรวพราวที่ฉันรีวิว repair เพราะฉันเป็น influ โรงพยาบาล Masterpiece Hospital เอาเวลาไปดูแลเอชเมืองเถอะ ขอโทษที่ไม่สุภาพนะคะบางทีมันก็เกินไป จากกรณีที่แพรวพราวโดนคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีหลังจากที่ไปทำรีวิวศัลยกรรม repair ที่โรงพยาบาล Masterpiece Hospital ได้มีกระแสดราม่าทำให้คู่จิ้นอย่างน้องซันมาโพสต์ปกป้อง ขอพูดหน่อยนะจะว่ามาปกป้องก็ได้ครับ ตอบเลยใช่ ที่ด่าด่าเขาขำเขา เหยียดเขาสนุกปากสนุกการพิมพ์นินทากันทำแบบนี้ทำไมหน้าอับอายนะไปรีวิวให้โลกรู้ทำไมเรื่องแบบนี้อับอายคงแบบนู่นนี่ ถ้ามองในแง่ดีๆ ไม่อคติจะมองว่าเออชีวิตเขา ตอนเขาทำก็ไม่เกี่ยวกับเรานี่เออเขาเจ็บเราไม่เจ็บ เพราะฉะนั้นเป็นที่มาว่าชีวิตเขาไม่ใช่ชีวิตเราภาษาชาวบ้านขอโทษอาจดูหยาบคายไม่เสือกอ ดีกว่าชีวิตเขาไม่ชอบกดบล็อกเขาดีกว่า สุดท้ายนี้ฝากพี่ๆที่ด่านางเอกเหมือนคุณด่าผู้หญิงทุกคนที่ทำช่วงล่างของผู้หญิงทั้งหมดนะ คิดดีๆเขาดูแลตัวเองเขาอาจจะเป็นอินฟูเพราะเขามีชื่อเสียงเป็นกระบอกเสียงที่ดี ที่รีวิวชักชวนคนอยากมาทำและอีกอย่างเขาก็ไม่ได้ถ่ายตอนทำให้ดูนะครับจนน่าเกลียดขนาดนั้นบางคนก็จ่ายตังค์แล้วแต่เขาเพราะเขาอยากดูแล สุดท้ายนี้พี่ๆที่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือชายที่คอมเมนต์ช่องทาง ต่อ Facebook ตัวเองหรือต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ พี่ผู้ดีๆทั้งหลายฟังผมนะอย่าลืมดูแลร่างกายผิวพรรณความสะอาดด้วยนะอีกนิดหนึ่งทุกคนน่าจะผ่านการสั่งสอนเรียนมาบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วคิดก่อนพิมพ์นะครับ พัฒนันทศรักษาใจเย็นๆนะ ผมพิมพ์ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับตอนม.6 ทะเลาะกับเพื่อนๆบอกมึงเป็นลิเกทำไม เลยถีบหน้าแล้วบอกลิเกชีวิตผมไม่ใช่ชีวิตคุณครับขอโทษนะครับใจร้อนนิดหนึ่ง สอนให้รู้ว่าเรื่องของเขาอย่ายุ่งไม่รู้จะกดอารมณ์ได้นานขนาดไหนเพื่อนคนนั้นก็คืออีกราฟในวันนี้หลังจากนั้นแพรวๆก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ มืออขอบคุณนะครับซันและอายังมีแฟนคลับหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอาทิเช่น พัฒนันทศรักษารักและห่วงใยเธอสวยเธอเก่งเธอแกร่งสวยทั้งรูปลักษณ์สวยอุปนิสัยใจคอเธอสวยยืนหนึ่งเธอคือ the best พัฒนันทศรักษาบ่อต้องสนโลก แค่คนเคียงข้างเขาข้างคุณ คอยปกป้องคุณแค่นั้นจอบอตอนนี้ฮีเจ้าไปนั่งหัวแม่มัน นายแมนมากซันวงศธรทีเข้าใจเรื่องของผู้หญิงรักทีสุด SP กำลังใจครับ พัฒนันทศรักษาให้มองพวกนั้นเป็นอากาศไปค่ะรักเธอที่สุด SP วาสนาแพรวๆจริงๆแสงก็ไม่เคยอับมีมันเติมแสงให้ตลอดคนพร้อมปกป้องก็เยอะสะออนถึงว่าคนมีบุญหนุนเจอคู่ที่เกื้อหนุนกันสุดๆ อธิบายให้กับเหล่าบัวที่ไม่พ้นจากตม คงไม่ได้ผล เท่ากับชวนกันทำบุญแล้วอุทิศให้เรื่อยๆสุดท้ายความสบายใจก็จะอยู่กับเรา ความทุกข์ก็ติดกับเขาไปตลอดเพราะมันคือกำจัดคำกล่าวหาผู้อื่นที่ไม่ใช่เรื่องตัวเอง ขออีกสักคอมเมนต์อวยเลยแหละ จะมีผู้ชายสักกี่คนที่เข้าใจผู้หญิงแบบนี้ หายากมากในสังคมผู้ชายเป็นใหญ่ที่ไม่ค่อยนึกถึงจิตใจผู้หญิง เขาไม่ใช่ให้เกียรติแค่แพรวๆแต่เขาให้เกียรติเพศแม่ทุกคนด้วย